Mari-P Channel เบื่อไหมฟังเพลงดูวิดีโอหรือจะฟังนิยายเสียงต้องมากด skip ข้ามโฆษณา วันนี้ Mari-P Channel มี YouTube Premium ไม่ว่าจะดูคลิปฟังเพลงโหลดเก็บเอาไว้ ไม่มีโฆษณามากวนใจ และที่สำคัญสามารถดูคลิปแบบภาพคมชัด แบบ High Resolution ที่ YouTube Premium เท่านั้น โดยทีมงาน Mari-P ปลอดภัย ไร้กังวล ดูแลตลอดการใช้งาน add QR Code หรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่างมาได้เลยค่ะ แอ๊บแมนมาปิ๊งรักตอนที่ 36 อย่าคิดจะมีเรื่องกับพี่ชายฉัน ด้านเอวา เมื่อกลับมาถึงบ้าน 7 เดือนแล้วนะ เราไปเยี่ยมพี่เอ็มกันบ้างไหม พ่อถามฉันได้สีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส โซฟาตัวใหญ่ที่เรานั่งด้วยกันได้ไม่นานนัก วันนี้เรากลับนั่งด้วยกันได้นานขึ้น เพราะว่าพ่อของฉันไม่ได้หงุดหงิดจนใครก็อยู่ใกล้ไม่ได้ เหมือนที่ผ่านมา <laughs> ไปค่ะ บ้านนายน้อยจะยอมคืนพี่เอ็มให้เราไหมคะ เขาผลักไสนายน้อยให้เราแล้ว เขาอาจจะยึดพี่เอ็มเอาไว้เลยก็ได้นะคะพ่อ หนูดีใจนะที่พ่อยอมเชื่อหนูอะ เปล่า ที่แรกพ่อก็ไม่เชื่อ แต่มีไอ้บ้ามันปีนบ้านพักเข้ามา เอาหลักฐานมาให้พ่อดู ทั้งผลประกอบการของ MP Entertainment ที่ไม่ค่อยจะโปร่งใส มีเงินออกที่บอกไม่ได้ ไหนจะภาพโมนาไปคอนโดของพ่อนิว แต่หลักฐานมันก็ไม่ได้มากพอ แต่เขาขอให้พ่อรอ ไม่ใช่เพื่อตัวเขา แต่เพื่อหนู ตอนแรกพ่อมันไส้ คิดว่ามันทำดีกับพ่อเพื่อให้หนูรักมัน แต่มันไม่ใช่ เขาทำเพื่อให้หนูไม่โกรธพ่อก็แค่นั้น คนที่เงียบเหมือนกลัวดอกพิกุลจะร่วงออกจากปาก พอจะพูดก็น่าหมั่นไส้เหลือเกิน แต่พ่อก็เถียงไม่ได้ ว่าพ่อเองก็มองคนผิดจริงๆนั่นแหละ ต่อไปพ่อเชื่อใจหนูนะ หนูจะพยายามโตขึ้นเพื่อให้พ่อไว้ใจ เพราะว่าแม่ทิ้งหนูไป เพราะพ่อไม่ใส่ใจพ่อก็เลยเก็บเอวาเอาไว้ จนลืมไปว่าเอวาของพ่อนั้นต้องเติบโต ตอนนี้หนูโตขึ้นมากแล้ว ทั้งที่พ่อเอาแต่มองว่าหนูดื้อ พ่อเองต่างหากเล่าที่ดื้อ มือใหญ่ลูบเข้าที่หัวของฉันอย่างเอ็นดู เพราะเรื่องนี้มันจบดีพ่อเลยอารมณ์ดี ไม่อยากคิดไปถึงตอนที่เรื่องนี้จบไม่สวยเลย พ่อคงไม่อารมณ์ดีแบบนี้แน่ๆ แบบนี้พ่อยอมให้หนูคบกับนายน้อยแล้วใช่ไหม ไม่ มันคนละเรื่องกันนะ หลายวันต่อมานะเชียงใหม่ เราทุกคนมาที่ไร่ที่เชียงใหม่ คุณพ่อของฉันนั้นถูกต้อนรับดีกว่าครั้งที่แล้วมาก แน่สิ เพราะพี่เอ็มเป็นคนมาต้อนรับเองนี่ สงสัยสถานการณ์ทางนี้จะดีกว่าทางฉันเยอะ เพชรครับ เราจะให้พ่อผมค้างที่บ้านได้เหรอ พ่อคุณจะไม่โกรธเอาเหรอ เพชรไม่ได้จัดแจง คุณนายน้อยคนใหม่ของไล่เขาเป็นคนจัดการ ต่อให้เพชรจะพูดอะไร แต่คำสั่งของพายคือที่สุด พ่อก็ขัดไม่ได้ ถ้าพ่อส่งต่อไล่ให้แล้วล่ะนะ สวัสดีค่ะคุณอาทิตย์ วันนี้ทุกคนไปพักที่บ้านดีกว่านะคะ โอ้โห คุยกันขนาดเนี้ยพ่อฉันไม่ได้ยินหรอกมั้ง <laughs> ฉันประชดแต่ดังขนาดนี้พอได้ยินจะต้องเบะปากใส่เลยละ
เราก็ไปเหอะ เธอไปนอนบ้านฉันนะ เดี๋ยวนะ ที่นี่มันมีบ้านกี่หลังกันแน่ บ้านนั่นบ้านนี่บ้านโน่นเยอะแยะไปหมด
พ่อฉันเริ่มบ่นอีกแล้ว พ่อเคยพอใจกับอะไรบ้างไหมนะ เฮ้ย ไม่พอใจกับอะไรสักอย่างเลย เอาใจยากจัง ไปเถอะพ่อ ผมจะพาไปเดินเที่ยวไร่อะที่นี่สวยมากนะ อากาศก็ดี ไปครับ ผมพาไป พี่เอ็มเดินมาช่วยพ่อถือกระเป๋า และพาพ่อเดินไปที่บ้าน เพื่อเอาของไปเก็บ มาที่นี่แต่ละทีพ่อจะตั้งแง่เสมอ แม้ครั้งนี้จะไม่มากมาย นายน้อยหิ้วกระเป๋าของฉันไปที่บ้านหลังเล็กสีขาวทรงโมเดิร์นที่ฉันเคยมานอน ตอนนั้นมันยังตกแต่งไม่เสร็จแต่ตอนนี้มันเสร็จแล้ว ของในบ้านถูกตกแต่งอย่างสวยงามน่าอยู่มาก บ้านหลังเล็กๆไม่ใหญ่มากแต่ดูอบอุ่นในโทนสีขาวน้ำตาล ไม่ใช่ในแบบที่คุยกันไว้ตั้งแต่แรกนี่ ตอนแรกมันเป็นสีขาวดำไม่ใช่เหรอ ทำไมเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์คะ
ไม่มีเหตุผลน่ะก็แค่อยากเปลี่ยนไม่ได้เหรอ แค่คิดว่าสีดำมันไม่เหมาะกับเธอก็เท่านั้นเอง
คำตอบที่ได้รับพร้อมกับอ้อมกอดหลวมๆจากทางด้านหลัง มันทำเอาฉันต้องแอบยิ้มออกมา ทั้งหมดนี้เพื่อฉันเลยเหรอ โอ้ยแย่จัง แล้วแบบนี้ฉันทำอะไรเพื่อนายน้อยได้ไหมอะ
รักฉันก็พอแล้ว รักฉันให้มากๆ เพราะฉันจะไม่ให้ไอ้เวรตัวไหนมาเคลมเธออีกแล้ว ชั่วมากนะ คิดจะมาบีบให้เธอเป็นของมันงั้นเหรอ <laughs> ฝันไปเถอะ หรือต่อให้เธอคิดจะหนีไปจากฉันก็ฝันไปเถอะนะ
มือใหญ่บีบเข้าที่ปลายจมูกของฉัน ฉันเลยต้องรวบมือของนายน้อยมางับทันที แต่พี่ปกป้องคุณโมนา ยังรักเธออยู่เหรอคะ อันนี้คือสิ่งที่คาใจ ก็เมื่อวานดูก็รู้ว่านายน้อยทำเพื่อปกป้องคุณโมนานี่
ฉันเปล่า ฉันกับโมนาอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อยากเอาชนะกันอยู่ตลอดเวลา เพราะเราต่างไม่ยอมกัน เราถึงไปกันไม่ได้ แต่กับเธอมันไม่ใช่ เธอยอมฉันตลอดจนฉันรู้ว่าการยอมเธอสักครั้งก็ไม่ได้แย่ แต่ที่ฉันต้องยอมมากกว่าดันเป็นพ่อเธอ อันนี้คือสิ่งที่ฉันไม่ชอบใจเลย แต่เพราะว่าเธอรักพ่อเธอมากฉันเลยก็ต้องยอมไง
อันนี้นายน้อยตอบเบี่ยงประเด็นหรือประเด็นเดียวกันนะ ไม่ได้บอกว่ารักคุณโมนาอยู่หรือเปล่า แต่บอกรักฉัน ว่าแต่ทำไมพูดว่านายน้อยรักฉันหรือพูดสั้นๆว่าฉันรักเธอมาถึงได้ยากเหลือเกินนะ เอาเถอะนายน้อยก็ไม่ใช่คนหวานหวานจะให้หวานก็คงยากแหละนะ นายน้อยไม่แต่งนิยายแล้วเหรอคะ
ช่วงนี้ก็แต่งบ้าง แต่ช่วงนี้เหตุการณ์สำคัญมันไม่ได้เกี่ยวกับนิยายของฉันแถมมีเรื่องวุ่นๆทุกวันเลย แล้วอีกอย่างตอนจบของเรามันยังมาไม่ถึงเลย เธออย่าลืมนะ อัพนิยายลงออนไลน์เอาไว้ก่อน เขียนได้เยอะมากแล้วนี่ มันมีหลายแพลตฟอร์ม ลงเอาไว้ก่อน เพื่อให้คนอ่านคอมเมนต์และปรับปรุง อ่านคอมเมนต์จากคนเยอะๆทำให้งานของเราพัฒนานะ
อ๋อ ลืมเลยค่ะเจอแต่เรื่องเครียดๆอ่ะเดี๋ยวฉันรีบทำเลยนะ ฉันเปิดกระเป๋าหยิบ iPad ขึ้นมา แล้วสมัครเป็นนักเขียนในออนไลน์ทันที ฉันใช้นามปากกาว่าเอวา ชื่อของตัวเองไปเลยอ่ะ <laughs> สิ้นคิดสุดๆไปเลยใช่ไหมะ
เธอจะนอนห้องเดียวกับฉันไหม แยก
อันนี้ฉันไม่ได้ตอบมันเป็นเสียงจากชายวัยกลางคนที่เข้ามาในบ้านอย่างวิสาสะ <laughs> พ่อฉันเองจ้า แน่นอนเจ้าของบ้านไม่พอใจอย่างรุนแรง พอฉันเดินสำรวจบ้านที่เพิ่งจะรีโนเวทใหม่ เดินไปพยักหน้าไปเดินดูชั้นล่างชั้นบน ดูหมดทุกอย่าง เหมือนกับจะมาเลือกซื้อบ้านเองยังไงอย่างนั้น
คบกันแค่4-5 เดือนไวไปไหมสำหรับการสร้างเรือนหอเนี่ย
ประโยคที่น่าอายทำให้ฉันต้องรีบสะกิดพ่อ พ่อขาพ่อขาไม่ใช่ค่ะ บ้านของนายน้อยหนูมาอยู่ในฐานะลูกจ้างค่ะ เขาไม่ได้ขอฉันแต่งงานจะมีเรือนหอได้ยังไง โอ้ยฉันเนี่ยอายมากเลยที่พ่อเข้าใจผิดแบบ
คุณลุงก็เที่ยวที่นี่ให้ทั่วนะครับ พรุ่งนี้จะพาไปดูบ่อน้ำพุร้อน ฉันอยากจะไปดูบ้านหลังใหญ่ที่อยู่ใกล้โรงไวน์เพราะคุณบอกว่าจะให้ไอ้เจ้าเอ็มมันไปซื้อบ้านหลังนั้น ถ้าได้จะยอมแต่ง
พ่อฉันพูดขึ้นมาทำให้นายน้อยทำคิ้วขมวดทันที
บ้านหลังนั้น มันเป็นบ้านของคนนิสัยไม่ค่อยจะดี หาวิธีอื่นเถอะครับ เจ้าของบ้านเก็บบ้านหลังนั้นเอาไว้ระลึกถึงอาจารย์ที่สอนวิชา บ้านหลังนั้นเขาไม่ยอมขายแน่ ไม่มีทางเลย
นายน้อยหมายถึงบ้านผีสิงที่อยู่ข้างโรงไวน์น่ะเหรอ ไม่ใช่บ้านผีสิงเหรอคะ
<laughs> เคยมีคนตายในบ้านหลังนั้น แต่จะน่ากลัวที่สุดก็คงจะเป็นผีเจ้าของบ้านนั่นแหละที่น่ากลัว <laughs> ผู้ชายที่ไปไหนมาไหนไม่ได้ ต่อให้อยากจะไปปู่ของฉันก็ไม่ให้ไป <laughs> จะไปดูไหมล่ะ ฉันจะพาไป ไปเอากุญแจแล้วจะพาไปดู
เฮ้ยน่ากลัวจัง
ถ้ากลัวคืนนี้นอนกับฉันไหม ไม่ได้ แต่งห้องเอาไว้ให้เอวาแล้วไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวจะเสียน้ำใจแย่นะ
ประโยคของพ่อทำให้ฉันรีบวิ่งขึ้นไปชั้นบน เพราะตอนนั้นมิ้นมานอนห้องเลยมีแค่เตียงเปล่าๆกับแอร์ ตอนนี้มันมี น่ารักจังเลย ช่วงที่เราไปอยู่กรุงเทพเขาให้คนมาทำอะไรพวกนี้ให้เหรอเนี่ย ห้องนอนสีขาวที่ตกแต่งด้วยสีชมพูหวาน ทั้งเตียงโซฟาตู้เสื้อผ้าใบใหญ่สีขาว มันรับกับสีชมพูได้เป็นอย่างดีมากๆ ทั้งหมดนี้ของฉันเหรอ รู้ได้ยังไงอะคะว่าฉันชอบสีชมพู
เหมือนห้องนอนของหนูมากเลยนะ คุณเคยเข้าห้องนอนของยายหนูเหรอ
คำถามของพ่อทำให้ฉันต้องรีบแก้ต่าง <laughs> ใช่สิก็นายน้อยปีนหน้าต่างมานอนด้วยทุกคืนเลย จะให้พ่อรู้พ่อจะต้องโกรธแน่ อะมาไม่ใช่
ก็นอนด้วยกันทุกคืนผมจะไม่รู้ได้ยังไง เอวาลงนิยายเสร็จหรือยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ10 ตอนรวด อีก10 ตอนค่อยมาลงต่อพรุ่งนี้ค่ะ ฉันฉีกยิ้มให้กับนายน้อยก่อนจะเอา iPad วางลงบนโต๊ะทำงานตัวเล็กน่ารักที่ถูกจัดเอาไว้ให้ เห็นแล้วอยากทำงานสุดๆไปเลยอะ
งั้นไปเถอะเอวา เตรียมตัวไปงานประจำปี ปล่อยพ่อเธอช็อกอากาศไปแบบนี้แหละ
อีกด้าน พี่คิวอย่าเพิ่งโกรธได้ไหม พี่คิวก็รู้ว่าพี่ชายฉันตามติดตลอด จะให้ฉันไปหาพี่ทุกวันได้ยังไง พระพายตอบออกมาอย่างหงุดหงิด เพราะเธอทะเลาะเรื่องนี้กับแฟนหนุ่มอยู่บ่อยครั้ง จนแอบรู้สึกรำคาญ น้องพระพายคะถึงคิวถ่ายแล้วค่ะ เสียงเรียกจากทีมงานทำให้พระพายต้องละจากแฟนหนุ่มไปจัดการงานของตัวเอง พระพายไปก่อนนะคะอ้ออีกอย่าง อีกไม่กี่ตอนละครเรื่องนี้จะถ่ายจบ เราค่อยมาคุยเรื่องนี้กันใหม่นะ พระพายลาคนที่นั่งอยู่ แต่ดูเหมือนฝ่ายชายจะไม่ยอมเข้าใจคว้าแขนของหญิงสาวเอาไว้
พี่รักพระพายนะ พี่เป็นห่วง พี่กลัวว่าไอโรมันจะทำอะไรไม่ดี
ไม่ต้องห่วงเลยแล้วค่ะ พี่ชายฉันตามติดขนาดนี้ ไม่มีใครทำอะไรฉันได้ทั้งนั้น ส่วนเรื่องสัมภาษณ์เพชรน้ำหนึ่งฉันจะคุยให้ค่ะ แต่ไม่รับปากนะ ว่าลายนั้นจะยอมไหม ตอนนี้น้องชายของพี่คิวก็โดนเละไปแล้ว จำไว้ค่ะ พี่ชายฉันห้ามมีเรื่องด้วยเด็ดขาด ทุกคนเลย พระพายเดินไปเข้าฉากกับชายหนุ่มที่ได้ชื่อว่าเป็นเสือผู้หญิง ฟันนางเอกทุกคนที่เล่นด้วย ณงานประจำปี
งานที่นี่ดูคึกคักดีนะ คนเยอะมากเลย เสียดายศาลพระภูมิตั้งผิดที่
พ่อหนูใช่ไหมล่ะคะ แบบนี้ล่ะค่ะ พวกเรากวาดล้างซ่องเถื่อนยาเสพติดทุกอย่างที่จะทำให้ชาวบ้านไม่ปลอดภัย ทุกคนเลยนับถือพ่อมากๆ ไม่ใช่แค่พ่ออย่างเดียว พ่อชอบบอกว่าตัวเองเป็นราชสีห์เลยต้องดูแลทุกคน แต่ไม่ใช่แค่พ่อนะคะ พวกอาหนูก็ด้วยทุกคนต่างแยกไปมีฝูงของตัวเอง และทุกคนก็ล้วนแต่ได้รับความนับถือ เพชรพูดถึงครอบครัวของตัวเองให้อาทิตย์ฟัง ให้เขานั้นได้เข้าใจครอบครัวของตัวเธอมากขึ้น
เหมือนพวกมาเฟียที่ดูแลที่ต่างๆแบ่งเป็นเขตอย่างนั้นเหรอ
ประมาณนั้นแหละค่ะ แต่ทุกอย่างจะถูกดูแลด้วยอาคนเล็กของหนูอีกที เราไปเดินเที่ยวเถอะนะคะ หนูจะพาไป หนูว่าคุณลุงต้องชอบ ทั้งหมดนี่คือผลผลิตจากเกษตรกรที่ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางเลยค่ะ เธอยังคงแนะนำอาทิตย์ให้ดูผลไม้ผ้าไหมและสิ่งต่างๆที่ชาวบ้านเป็นคนผลิตให้อาทิตย์ดู
คุณเพชรน้ำหนึ่งค่ะนี่ค่ะ ฝากนางหนูนี่เอาผลไม้ไปให้นายน้อยได้ไหมคะ
ป้าร้านขายองุ่นจัดกระเช้าผลไม้สวยงามให้ลูกสาวสุดสวยของตัวเองถือ แล้ววานให้เพชรพาเด็กไปส่งให้ถึงมือของนายน้อยของตน เพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรี เดี๋ยวมันก็เดินผ่านมาน่ะป้าอ้อเลิกส่งลูกสาวมาได้แล้วนายน้อยมีเมียแล้วป้า
อะไรกันแต่งแล้วหรือจ๊ะ ยังใครจะให้แต่งกันง่าย
อาทิตย์รีบตอบขึ้นมา โอ้ยยังไม่แต่งก็ไม่เป็นไรจ้าให้ฉันเป็นน้อยก็ได้อะฉันทำได้ทุกอย่างเลยจ้ะทั้งดูแลคุณนายด้วยเมียบ่าวก็ได้ หญิงสาวพูดขึ้นมาแย่อาทิตย์ที่ตอนนี้คิ้วขมวดเข้าหากัน
ๆโอ้ยแหละให้มันน้อยๆหน่อยนางลำเพยแม่อย่างกูนี่อายเขา
อาจารย์คุณเพชร
ป้าไม่รู้เลยอย่างนั้นป้าฝากคุณเพชรเลยนะจ๊ะ
กระเช้าผลไม้ถูกฝากหญิงสาวให้เพชรต้องกระเช้าไปที่ซุ้มของตัวเองก่อน เมื่อมาถึงซุ้มก็ไม่เจอเอ็มไม่เจอเพทายไม่เจอคนที่ควรจะอยู่เพื่อขายผลผลิตของไร่จนต้องเอ่ยถามจากคนงานคนอื่นๆจนได้เรื่องว่าไปอยู่ที่คอกอนุบาลม้าที่อยู่ไม่ไกลทำให้เพชรต้องพาอาทิตย์เดินมาที่คอกที่กั้นเอาไว้ระหว่างลูกม้ากับเล้าหมู
ไอ้ทามถ้าแกแพ้แกใส่กระโปรงได้เลย
นายน้อยใช้คนอื่นมาแข่งแทนยังคุยกันครับ
คนอย่างไอ้ทามไม่แพ้แน่
พี่เอ็มสู้สู้พี่เอ็มสู้ตายเสียงเชียร์อย่างสนุกสนานของเอวาทำให้คนเป็นพ่อต้องเดินเข้าไปหาแล้วเจอเพทายที่กำเงินอยู่ในมือทั้งสองข้างบ่งบอกถึงการพนันเล็กๆกับหมูหนึ่งฝูงที่กำลังเล่นโคลนกันอย่างเมามัน
ลูกชายคุณเป็นมวยรองเชียร์ข้างไหนครับ ฉันก็ต้องเล่นข้างลูกชายฉันสิ
ไอ้พายงั้นกูเล่นข้างไอ้ทามงานนี้กูรวยแน่ ไฟเอ่ยพูดกับน้องชายที่ตอนนี้แบมือรับเงินจากคนเป็นพี่ชาย เมื่อเสียงปี๊ดของนกหวีดดังขึ้น ทำให้ทามและเอ็มเข้าไล่จับหมูอย่างเอาเป็นเอาตายเสียงเชียร์ที่ดังขึ้นทำให้ผู้เข้าแข่งขันฮึกเหิมเจ้าหมูตัวน้อยเวลามันโดนโคลนตัวของมันจะลื่นมากจนจับยากทำให้เอ็มและทามพยายามที่จะจับมันแต่ก็ทำได้แค่ล้มลุกคลุกคลานในกองโคลน
คุณจะนั่งรับพนันโดยที่ไม่ลงไปแข่งบ้างเหรอ
อาทิตย์ถามเพทายที่นั่งมองการแข่งขันสลับกับมองลูกสาวที่กำลังส่งเสียงเชียร์อย่างสนุกสนาน
ลงแข่งแล้วผมจะได้อะไร ถ้าผมรับเดิมพันแบบนี้ผมได้ตังค์
เพทายมองหน้าคนเป็นว่าที่พ่อตาก่อนจะกลับไปมองการแข่งขันเพราะรู้อยู่แล้วว่าว่าที่พ่อตาต้องการให้เขาทำเรื่องน่าอาย เช่นหน้าทิ่มลงไปในบ่อโคลน
ถ้าคุณจับหมูได้สักตัว ผมอาจจะยอมให้คบกับเอวาก็ได้
คำตอบของอาทิตย์ทำให้เพทายส่งเงินให้เอวาถือ
รักษาคำพูดด้วยนะครับ
เพทายเดินไปที่คอกหมูถอดรองเท้าคัชชูที่ตัวเองใส่พร้อมกับถุงเท้า ยืดเส้นยืดสาย เรียกเสียงฮือฮาให้คนที่เชียร์เป็นอย่างมาก ไม่เว้นแม้แต่เอวาที่รีบวิ่งเข้าไปหาคนที่กำลังจะปีนเข้าไปในเล้าหมูด้วยสีหน้าเป็นห่วงนายน้อยให้ฉันลงไปจับแทนไหมคะเดี๋ยวเสียภาพพจน์หมดเด้อ
เช หาชุดให้เปลี่ยนก็พอแล้ว ดูเอาไว้ คนหล่อเขาจับหมูกันยังไง หวังว่าครั้งนี้พ่อของเธอจะทำตามสัญญาได้นะ
เพทายพูดจบก็เดินลงเข้าไปในคอกหมูแล้วตบไหล่ทามที่เต็มไปด้วยโคลนให้หลบไป
นายน้อยเอาจริงเหรอครับ มันเลอะนะ ดูแล้วเอาไปทำตาม ฉันอุตส่าห์พนันข้างแก หลบปะ การเป็นผู้นำมันคือการทำให้ดู
เสียงปี๊ดของนกหวีดที่เป็นสัญญาณดังขึ้นอีกครั้ง เพทายก็เริ่มเดินทันที แต่ไม่ใช่เดินเข้าไปหาลูกหมู แต่เขากลับเดินไปหาถังน้ำขนาดใหญ่ แล้วเทน้ำออกจนพื้นโคลนที่ชุ่มฉ่ำอยู่แล้ว เปียกขึ้นไปอีก แล้วใช้ถังเปล่าช้อนเจ้าลูกหมูขึ้นมาในพริบตา
อ่ะ จับได้แล้ว ใช้เวลาไม่ถึง2 นาทีเลย แค่นี้ก็ทำให้ยากไปได้
หมูถูกส่งให้กับกรรมการที่ยังยืนงง ก็จะเดินมาหาอาทิตย์ที่ยืนงงด้วย กับเวลาเพียงน้อยนิดแค่แป๊บเดียว ลูกหมูก็ถูกจับอย่างง่ายดาย
ผมทำตามที่คุณลุงบอกแล้ว รักษาสัญญาด้วยนะ
เพทาเดินเข้าไปหาคนตัวเล็กที่ตอนนี้โดนพี่ชายของตัวเองนั้นแทะโลมอยู่
ไปหาเมียเป็นของตัวเองซะน่ารำคาญจริง อะไรวะ แกเป็นคนเรียกฉันมานะ แกบอกว่าใครจะซื้อบ้านตาต่อนะ บ้านหลังนั้นเป็นสมบัติของแม่ พ่อของฉันอาของแก ยิ่งไม่มีทางขายใหญ่อะแต่ให้เช่าได้แลกกับลูกสาว อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
ไฟมองไปที่หญิงสาวตัวเล็กที่แอบอยู่ด้านหลังของน้องชายเขา แล้วก็แกล้งทำเหมือนจะเข้าไปจับ
ถ้าอย่างนั้นก็บอกพ่อแกเก็บบ้านกลับไปซะ
แต่พอไม่นานหญิงสาวสวยหน้าคมอมหวานเดินเข้ามา แล้วโยนตุ๊กตาผีน่ากลัวใส่คนตัวสูงที่ยืนอย่างอารมณ์ดี ทันทีที่เห็นเธอมา พี่ไฟ เอาตุ๊กตาผีไปไว้หน้าบ้านฉันอีกแล้วอ่ะ เอาคืนไปเลยปะ
อะไรวะ ยังไม่ได้ทำสักหน่อยอ่ะ
พี่รู้จักคำว่ากล้องวงจรปิดไหม มันเห็นรถพี่จอดอยู่ใกล้บ้านของฉัน แม้พี่จะให้ไอ้หัวหยอยเป็นคนเอาไปวางแทนก็เหอะ พี่จะมาแกล้งฉันทำไม ฉันไม่เข้าใจ มายแสดงอาการไม่พอใจเพราะไม่รู้ว่าผู้ชายตรงหน้าต้องการอะไรกันแน่
ไม่ครับ เราไปกันเถอะนะ
ชายหนุ่มหล่อเหลาเดินเข้ามาตามหญิงสาวทำให้มายเดินจากไปอย่างไร้เยื่อใย
อะไรวะ มีแฟนใหม่อีกแล้วโคตรแรดเลยวะ ไม่ ฉันจะไปฟ้องอาหมอกนะ
ไฟเดินตามหญิงสาวที่กำลังเดินหนีไปหาแฟนหนุ่มของเธอ
เดี๋ยว ไอ้ไฟ แล้วเรื่องบ้านน่ะ เดี๋ยวดิ ช่างหัวบ้านมันก่อน กูไม่อยากคุยกับคนเหม็นขี้หมู ไม่กลับมาเดี๋ยวนี้เลย
โปรดติดตามตอนต่อไป เอ๊ะพี่ไฟของเราจะได้คู่กับน้องไม้ไหมนะ หรือเรื่องราวจะเป็นยังไง แต่บอกได้เลยว่าเรื่องของพี่ไฟโคตรบันเทิงเลยล่ะค่ะ ใครเป็นสาย comedy หรือชอบสายฮาเรื่องของพี่ไฟฮาจนขี้แตกขี้แตนเลยล่ะ สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งติ๊งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นิยายเสียงเนื้อหาแน่นไม่มีตัดออก by Mari-P Channel สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ได้ที่เมบุ๊กมาร์เก็ตหรือจะฟังกันแบบฟรีๆ ได้ที่ Mari-P Channel ไปฟังกันเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยล่ะ